การตั้งค่าเพื่อบันทึกภาพให้แสงเท่ากันทั้งอัลบั้ม โหมดตั้งค่าด้วยตัวเองหรือโหมด Manual เป็นโหมดที่ให้ผู้ใช้สามารถกำหนดค่าต่างๆเองได้ทั้งหมด รวมไปถึงแสงที่จะเหมือนกันในทุกๆภาพ แต่ปัญหาสำหรับคนที่ไม่ชำนาญโหมดนี้คงเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย นี่คือเคล็ดลับที่จะช่วยให้การตั้งค่าบันทึกภาพทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนแรกให้ทำการเลือกโหมดกึ่งอัตโนมัติโหมดใดโหมดหนึ่งตามความเหมาะสมของสถานการณ์ ซึ่งนั้นได้แก่โหมด Aperture Priority หรือโหมดที่กำหนดค่ารูรับแสง หรือโหมด Shutter Priority หรือโหมดที่กำหนดค่าความเร็วชัตเตอร์ ทำการเลือกตัวแปรบังคับที่ต้องการให้เรียบร้อย จากตัวอย่างได้ทำการเลือกโหมด Aperture Priority เพราะมีความจำเป็นที่อยากให้ภาพมีการละลายหลังจากรูรับแสง 1.4 เป็นหลัก ขั้นตอนที่ 2 ทำการวัดแสงและชดเชยให้เรียบร้อย จากนั้นทำการล็อกโฟกัสโดยการกดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่ง ที่จอภาพจะแสดงผลและปรากฏค่าตัวแปรที่ต้องการใช้ออกมา ให้จดจำค่าดังกล่าวนั้นเอาไว้ ขั้นตอนที่ 3 สลับไปยังโหมด Manual แล้วให้ตั้งค่าตามโหมดก่อนหน้า เพียงเท่านี้การกดชัตเตอร์เพื่อบันทึกภาพในทุกๆ ครั้ง แสงที่ได้จะมีความเท่ากันตลอดเวลา การทำแบบนี้มีข้อดีในหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายที่มีแสงคงที่เสมอ เช่นในสตูดิโอ หรือภาพถ่ายที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพแสงบ่อยนัก ทำให้การแต่งภาพแบบครั้งเดียวทั้งอัลบั้มมีความคุมโทนและลดขั้นตอนต่างๆไปได้อย่างมาก